ตลาดปลาก็ยังเปิดอยู่จ้ะ จอยซื้อกุ้งจ้ะ โอ้ เปิดหลายร้านจ้ะ สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้มาซื้อของไว้ทำอาหารจ้ะนะ มาร้านไทยจ้ะ มาดูเลยจ้ะว่าเขามีอะไรมั่งนี่จ้ะมะละกอของเขาลงเมื่อวานจะหมดเร็วเร็ว อันนี้ก็ผักบุ้งจ้ะ มะกอก โน่นบรรดาพริกจ้ะมะเขืออยู่ข้างบนนู่นจ้ะ
14.95.
นี่จ้ะ มีเกือบทุกอย่างจ้ะจอยก็มาหาซื้อของเหมือนเดิมแล้วจ้ะ นู่น มะม่วง กระชายจ้ะ ชะอม ผักชีไว้ใส่ลาบนะผักชีไทยจ้ะ รากผักชีก็มีจ้ะนี่ ทั้งต้นทั้งรากอันนี้ต้นมัน แถบรากอันนี้รากจ้ะ
Yeah, delivery on Monday. He came yesterday. He came
เม็ดกระถิน
I think
สตอจ้ะ
it's going to be about 2 o'clock.
อันนี้ มะม่วงจ้ะ
Tuesday.
อันนี้ก็ ไอ้นี่พริกไทยอ่อน ถั่วพู
I'll fix it for you in a second.
หน่อไม้สดๆจ้ะ หัวปี ผักเพกากอแบบ แกะเอาเองจ้ะ ถั่วฝักยาว โหระพากะเพราจ้ะ
Take care. Have a lovely, lovely day.
เยอะ ทุกอย่างจ้ะอันนี้หยวกกล้วยนะนี่มีกระถินจ้ะ กระถิน ดอกสโหน บัวสดก็มีจ้ะ ดูใกล้ๆอันนี้ก็มะเขือจ้ะมะเขือไข่เต่าเนาะมะเขือเปราะ มะเขือพวงจ้ะก็ลูกใหญ่ๆจ้ะเพื่อนๆ
This is just for lockdown, but we open every day, 10 a.m. to 5 p.m.
โอเค
When lockdown finish, go back to normal, 10 a.m., 7 p.m.
Okay. จ้ะ good.
Now everybody know now นะเนี่ย
Yeah, but if you've got any questions, you can always call us or send us a message on Facebook.
Yeah, because what your Facebook you tell everybody.
Facebook, if you go to Facebook and just search for Nong Fern Thai Supermarket, it'll be the first thing that comes up.
Yeah. โอเค
Thank you. ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะกล้วยจ้ะกล้วยน้ำว้าจ้ะราคา30ปอนด์จ้ะเพื่อนๆ30ปอนด์แพงไหมแพงมันมาไกลเนาะเพื่อนๆเนาะ จ้ะจ้ะเจ้าของร้านก็บอกเวลาแล้วนะเพื่อนๆนะเวลาปิดเปิด เรียบร้อยแล้วเนาะ นี่จะให้ดูผักอันนี้เพื่อนๆเอาไว้ใส่ยำ ขึ้นช่ายจ้ะ มีทุกอย่างนะร้านนี้เพื่อนๆนะเปิดทุกวันจ้ะเปิดทุกวัน10โมงถึง5โมงเย็นนั่นแหละที่อย่างที่เขาบอกเมื่อกี้นั้น นั่นแหละจ้ะนี่จ้ะพริกแกงเผ็ดจ้ะ มีทุกอย่างผงลาบ ส่วนใหญ่จอยจะใช้ของสำเร็จรูปแบบนี้นะเพื่อนๆนะเพราะว่าอยู่ต่างแดน
The shallots,
เราจะใช้อะไรแบบที่แบบรวบรัดจ้ะนะถ้าเราแบบมัวแต่มาตามเองมันไม่ได้เพื่อนๆ
they are expensive, 3.59 for a bag. Yeah. Before COVID, they were 2.99.
อันนี้อร่อยจ้ะ
COVID, all the veg had gone up in price.
ยี่ห้อเนี้ยคนเขาบอกว่าอร่อยไทยคนไทยบอกว่าอร่อยจ้ะ
So hopefully this vaccine, hopefully that means everything go back to normal.
ยี่ห้อนี้นะแต่จอยไม่ เคยกินสักทีจ้ะ มีหลายอย่างเลยเพื่อนๆเนี่ย อันนี้อะไรเนี่ยก๋วยเตี๋ยว หรือเปล่าจอยก็ไม่รู้เพื่อนๆน้ำเงี้ยวอันนี้น้ำเงี้ยวอันนี้ข้าวซอยจ้ะนะเป็นข้าวซอย อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้น้ำยา อันนี้ปักใต้ เนี่ยอันนี้ปักใต้จ้ะ อันนี้มันบรรดาหน่อไม้ดองจ้ะ อันนี้ผงย่านางผงนะเพื่อนๆนะ4ปอนด์50จ้ะย่านางผง นี่ แบบนี้จะมาจอยใช้นั่นแหละจ้ะอันนี้ย่านางกระป๋องจ้ะ อันนี้สายบัวหรือเปล่าก็ไม่รู้สายบัวกระป๋องจ้ะ หน่อไม้ดองอันนี้ก็หน่อไม้ดองจ้ะ อันนี้ก็พวกหน่อไม้พวก ไอ้นี่จ้ะพริกไทยดองประมาณนี้จ้ะพริกไทยอ่อนดองจ้ะ จ้ะจอยก็มาหาซื้อของอีกจ้ะวันนี้ แดดออกแล้วเพื่อนๆนะแดดกำลังออกร้านใหญ่จ้ะนะจอยขออนุญาตเขาแล้วเด้อเพื่อนๆเด้อถึงถ่ายได้นะ ขออนุญาตเจ้าของร้านแล้วจ้ะ เจ้าของร้านก็อยู่คนเดียวจ้ะวันนี้ คนช่วยหยุดงานเนาะ จอยจะลองเอาอันนี้ไปกินดูเพื่อนๆเห็นเขาบอกว่าแซ่บแซ่บแซ่บเจพีบอกว่าแซ่บแซ่บแซ่บเนี่ยลองเอาไปสัก สองซองสินี่น้ำยาเนี่ย เอาไปสักสองซองจ้ะ อันนี้พริกแกง เหมือนกับพริกแกงเผ็ดปักใต้จ้ะ ห่อละ1ปอนด์69 p จ้ะนะ นี่ ลองเอาไปจ้า นี่ซื้อเห็นไหมเพื่อนๆ อาหารเจก็มีนะเพื่อนๆนะ อันนี้สำหรับกินเจจ้ะนี่เจ
Yeah, I know, mate.
ตลาดปลาก็ยังเปิดอยู่จ้ะ จอยซื้อกุ้งจ้ะ โอ้ เปิดหลายร้านจ้ะ จอยซื้อร้านนี้อีกจ้ะนะ
Yeah, it's nice, isn't it?
อันนี้ในตลาดจ้ะ ข้างนอกก็มีผลไม้จ้ะวันนี้นะ ผลไม้จะเยอะจ้ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะจอยซื้อลูกนี้ไปกินจ้ะ
Come on, apple orange up here. Mango, melon, pick your own mango.
ถึงบ้านแล้วจ้ะเพื่อนๆ ยังไงจอยก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ บาย